กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel นะคะ ตอนนี้แม่ก็อยู่ที่สวนสุขภาพมุกดาหารนะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ ร่มรื่นนะคะ อากาศดีมากนะ ตอนนี้ก็ 7 โมง 7 โมงกว่าๆนะ 7 โมงกว่าๆนะคะทุกคน อันนี้คือเดินเสร็จออกกำลังกายเสร็จแล้วแล้วมานั่งพักก็คือหน้าก็จะคือสดมากๆเลยนะคะ <laughs> สดสดมากๆ สดแบบจริง ๆ นี่แหละนะคะก็ออกมาออกกำลังกายตอนเช้านะคะหลังจากที่พาแฟนออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะพาเขาเดินเสร็จแล้วทำกายภาพทำอะไรเสร็จตัวเองก็ต้องมีเวลาให้กับตัวเองนะคะ มีเวลาให้กับตัวเองก็คือมาออกกำลังกายนะคะ1 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวแม่นั่งหันเอาแสงเข้าหน้าก่อนเผื่อมันจะดีขึ้น ก็คือให้เวลาตัวเองนะคะ ให้เวลาตัวเอง1 ชั่วโมงนะขอปิดนะนี่ อันนี้มันเป็นสิวหิน สิวหินซึ่งต้องเลเซอร์ ถ้าไม่เลเซอร์มันก็ไม่หายนะคะให้กำลังใจให้เวลาของตัวเองนะคะแม่เพชรจะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนถึงว่า ดูแลทุกคนนะคะ ดูแลทุกคนให้เป๊ะทั้งสามีและลูก แต่ก็จะไม่ลืมที่จะให้เวลาของตัวเอง ดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคน คือตอนนี้ภัยเงียบนะคะ ภัยเงียบของเส้นเลือดในสมองแตกนี่แบบว่าเยอะมากๆเลย ซึ่งแม่เพชรก็เสี่ยง ถามว่าแม่เพชรตัวแม่เพชรเองก็เสี่ยงนะคะ เสี่ยงนะด้วยความที่เป็นไม่กินเยอะ กินเยอะบางที2 ทุ่ม3 ทุ่มก็ยังกินอยู่อย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่า เหมือนมันปวดไมเกรนขึ้นไมเกรนขึ้น แล้วก็ปวดที่ต้นคอหลายวันแล้วนะคะ ทุกคนก็แบบว่าเวียนหัว น่าจะแบบว่าไขมันในเส้นเลือดเยอะหรือความดันแต่ไปตรวจก็ไม่มีนะ ไปตรวจก็ไม่มีความดันก็ประมาณ128นะคะทุกคน ซึ่งคุณหมอก็ว่า128ก็โอเค ได้อยู่ปกติอยู่นะคะแม่เพชรก็เลยหันมาออกกำลังกายแล้วก็ คุณหมอแนะนำนะคะ คุณหมอแนะนำถ้าไม่อยากเสี่ยงนะคะ ไม่อยากเสี่ยงเป็นเส้นเลือดในสมองแตกนะคะ ต้องหนึ่งต้องวัดความดันอยู่บ่อยๆนะ ต้องวัดความดันอยู่บ่อยๆ เพื่อจะได้ดูนะทุกเดือนก็ได้ หรือไม่ก็เดือนละ2ครั้งนะคะ2ต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ ออกกำลังกายอย่างน้อยนะคะ อย่างน้อยอาทิตย์ละ3วันนะคะ ออกครั้งละ30นาทีเป็นอย่างต่ำนะคะ30นาทีออกต่อเนื่องเป็น30นาทีอย่างต่ำหรือไม่ก็1ชั่วโมงนะคะก็จะลดความเสี่ยงได้2ลดทานของทอด แป้งน้ำตาลของมันนะคะก็คือลดตรงนี้นะคะทุกคนก็เน้นทานผักผลไม้นะคะถ้าเราทำครบ3ข้อนี้แล้วเราก็จะไม่เสี่ยง เราก็จะไม่เสี่ยงเป็นเส้นเลือดในสมองแตกนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องทานน้ำเต้าหู้ผสมมะนาว ทานเต้าหู้ผสมมะนาวก่อนอาหารเช้าทุกครั้งตื่นเช้ามาอย่างแม่เพชรเนี่ยออกกำลังกายเสร็จนะคะออกกำลังกายเสร็จก็กลับไปนะคะกลับไปก็จะทานเต้าหู้ผสมมะนาวนะคะทุกคนก็นั่นแหละนะคะก็หันมาดูแลตัวเองเพราะอายุก็เยอะแล้วนะคะอายุก็เยอะแล้วอายุ46แล้วนะคะทุกคนคนไทยทุกคนอายุเท่าไหร่ก็สามารถเสี่ยงเป็นเส้นเลือดในสมองตีบตันอัมพฤกษ์อัมพาตได้เพราะว่าทุกวันนี้อาหารคือกินอาหารมันอุดมสมบูรณ์น่ะแล้วคือคอเลสเตอรอลก็สูงนะคะแล้วคนไม่ค่อยออกกำลังกายกินแล้วนอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เสี่ยงนะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคนี้จะบอกให้ว่าโรคนี้คือฆ่าชีวิตคนไทยไปแล้วหลายหลายเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนมุกดาหารนี่คือผ่าสมองเยอะมากนะคะซึ่งอาจารย์สมองโรงพยาบาลมุกดาหารถึงจะเป็นจังหวัดเล็กๆแต่มีโรงพยาบาลใหญ่ผ่าสมองไม่ต้องส่งอุบลค่ะผ่าสมองก็คือผ่าที่มุกดาหารได้เลยแล้วมีอาจารย์ทางนี้น่ะมีอาจารย์แพทย์ทางนี้เป็น5-6คนนะทุกคนมีแต่คนแบบเก่งๆจบใหม่ๆนะคะเพราะด้วยความที่เขาอาจจะมองออกแหละว่าประเมินออกว่าต่อไปคนไทยจะเป็นโรคนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแม่เพชรเองก็เสี่ยงก็กลัวนะเพราะฉะนั้นแม่เพชรก็จะเน้นมาออกกำลังกายนะคะเน้นออกกำลังกายแล้วก็เน้นควบคุมอาหารนะคะเน้นควบคุมอาหารแล้วก็ ทานให้น้อยลงนะคะ ทานให้น้อยลง ดูแลสุขภาพเยอะขึ้นนะคะทุกคน วันนี้ก็จะพูดแบบว่าไม่ค่อยนั่น เพราะว่าด้วยความที่ ไม่ได้แต่งหน้า ไม่ได้แต่งหน้า ไม่ได้อะไร คือมันสดมากๆไง ก็คือจะไม่มั่นใจเท่าไหร่นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆดูแลตัวเอง หันมาออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพกันนะคะ